น้องยีราฟคัน
คันอ๋อเป็นยีราฟ
เก่าครับแต่ เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโครงเปลี่ยนทุกอย่าง
หรือส่งเวลาเท่าไหร่
ส่งเวลา 11.0 ครับ
11.0
11.0 เป็นงาน CNC มาทั้งลูกครับ จะไม่มียางกันกระชาก
BKT ก็คือน้าดำคลองเตย
หน้าดำคลองเตยครับ
น้าดำคลองเตยนี่ก็สนับสนุน part
ทั้งคันเลย
ทั้งคันเนี่ยเหรอ
มีเนียมทั้งคันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ อยู่กับน้าเมลายรัชดาจริงๆไม่ต้องพูดถึงชื่ออยู่แล้วแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วโลโก้เราชัดเจน
ประเทศอยู่แล้วครับ อย่าให้พูดเยอะเลย
วันนี้อยากจะมาแจกทรงว่า FC ขอกันมาเยอะมากสำหรับรถของน้าเมอันนี้เป็นคันใหม่ล่าสุด
น้องยีราฟคันเก่าครับแต่
คันอ๋อเป็นยีราฟ
เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโครงเปลี่ยนทุกอย่าง
ต้องเรียกเป็นคันใหม่แล้วครับนะถ้าน้าเปลี่ยนขนาดนี้
เป็นคันใหม่ใช่ใช่
ยกเว้นแค่เครื่องใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องยังเป็นลูกเดิมเพราะว่าใจรักลูกนี้
อ๋อเป็นแค่เครื่องเดิม
มันเหนียวมากมันทนมาก
ขอถึงสเปคของเครื่องยนต์ก่อนเลยก็ได้ง่ายๆลูกเท่าไหร่ชักเท่าไหร่ครับน้าเมย์
ทีแรกก็จะไม่บอกหรอกเพราะหาว่าโกงเขา
<laughs>
ลูก59ครับ
ลูก
ลูกเดิมครับ
59ครับผม
รถคันนี้เป็นเครื่องคันนี้เป็นซื้อต่อเข้ามายกลูกมา 100,000 บาท
ครับผม
คือนางเร็วแล้วก็เลยซื้อมาเลย
เรียกเราซื้อความสำเร็จ
เป็นของ ใช่ใช่ซื้อความสำเร็จ
ไม่ใช่ซื้อความหวัง
ไปสร้างเองเหนื่อยมากผมบอกเลย ไปซื้อต่อเข้ามา
ตอนเขาส่งงานตอนน้ำเมย์ซื้อน่ะเขาส่งจีเท่าไหร่เครื่องลูกเนี้ยหรือส่งเวลาเท่าไหร่
ส่งเวลา 11.0 ครับ
11.0
11.0
โห
โดยที่ไม่ต้องช่างไม่ต้องไล่อะไรมากก็คือแบบว่าผมพอใจจากเครื่องนี้ว่าวิ่งได้ไหมเขาบอกว่าผมวิ่ง11ให้แล้วก็เอาไปเลย
ยก ครับ จากช่างไหนครับ
ช่างเอกนนท์ครับ
ช่างเอกนนทบุรีนะซึ่งก็เป็นพวกกันอยู่แล้ว
พวกกันอยู่แล้วเพื่อนกันอยู่แล้ว
แล้วเรียกว่าอุดหนุนเพื่อนฝูง
ใช่
ทีนี้มาดูในส่วนของการเซ็ตตัวรถบ้างเลยต้องพึ่งน้าเมย์แล้วแหละเพราะว่า
นี่เลยนำเสนอ
ฮะ วงล้อ
ยีราฟนี่ใส่แต่เอสตองนะครับ
ครับผม
ยีราฟนี่ใส่แต่เอสตองนะ
นี่
บอกให้นะ
ซึ่งอันนี้เป็นล้อที่ เบิกทรงใหม่มาใส่ใช่ไหม
ใช่
เป็นทรงห้าเหลี่ยม
พี่พูดไปเลยเพราะว่าผมเบิกมาจากพี่
เป็นทรงห้าเหลี่ยมเพราะว่าน้าเมย์บอกว่าอยากลองดูว่าไอ้ทรงนี้มันน่าจะ aerodynamic ดี
ใช่
แล้วน้ำหนักได้
แล้วมันเข้ากับรถผมชอบจะมาจัดให้มันเป็นทรงรถอย่างแบบนี้แล้วล้อแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือไปเห็นคนอื่นเขาใส่แหละ
ครับ
ใส่ไอ้ตองนี่แหละอุ้ยต้องเบิกแล้วเว้ยต้องอยากได้เลย
ต้องเอาสักหน่อย
ผมก็เลยแจ้งไป
จัดให้ยีราฟสักหน่อยก็จะเป็นหน้า 1.2 หลังก็เป็น 1.2 แต่เป็น 18
ครับ
เพราะว่าสไตล์ KR ต้องเป็นอย่างนี้หน้า 17
หน้าหลังไอ้ตองเลยก็คือวันนี้เหมือนรู้เลยว่าผมใส่ล้อปุ๊บผมเพิ่งเอามาลงสนามครั้งแรกเลยผมเพิ่งเอามาขี่ของล้อวงนี้นะ
ครับผม ครับผม
เอสตองก็มาถ่ายเลยครับมาเลยนะ
นะ ทีนี้ในส่วนอุปกรณ์ส่วนควบอย่างอื่นครับนะเมปั๊มที่ใช้อยู่เป็นของอะไรฮะ
แบมโบ้ครับปั๊มเบอร์15ครับแล้วก็ประกับทั่วไปที่เขาใส่กันนี่แหละแต่แพงหน่อย
ครับ ทั่วไปนะฮะนี่
ถ้าออกรายการออกอะไรคือไม่อยากให้เมียรู้ราคาเท่าไหร่
จริงๆเราไม่พูดราคาดีกว่าเราเป็นว่าใส่อะไรแล้วกัน
ครับครับ ได้ครับ
น้องๆดูแล้วรู้พิมพ์มาที่คอมเมนต์ดีกว่า
ทีมเอาดีกว่า อยากรู้อะไรมาแอบถามเอาดีกว่า
จ้าปั๊มล่างครับนะเมย์
ปั๊มล่างก็เป็น81ครับ
เป็น 81อันนี้เรียกว่าสวยลงตัว
81 แท้ ครับ
จานละครับผม
จานเป็นของ DKT ครับ
DKT ก็คือน้าดำคลองเตย
น้าดำคลองเตยครับ
น้าดำคลองเตยนี่ก็สนับสนุน part
ทั้งคันเลย
ทั้งคันเนี่ยเหรอ
ดีเนียมทั้งคันครับ
แสดงว่าตัวถังที่เปลี่ยนมาใหม่นี่ก็คือ
ใช่ครับของดำคลองเตย
เป็น body ใหม่ที่เขาจัดมาสำหรับรถแข่งน้าเมย์ก็เอามาใส่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อเอามาใช้ในรถออกทริป
ให้มาจัดดูว่าโคมมันใช้ได้นะใช้ขี่ทริปได้นะ
ครับผม
ขี่แว้นได้นะ
เพราะว่าน้าเมย์นี่เป็นสายออกทริปด้วยอยู่แล้วนะฮะก็เรียกว่าได้มาใช้ในการทดสอบสำหรับรถทริปตัว
ใช่ครับ
fairing กับสีเนี่ยครับ
อันนี้คือเบิกมาแล้วไปให้ ร้านร้านหนึ่งทำดีกว่าผมจะ ขอปิดเครดิตนี้เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อย
ปิดเครดิตนี้ บางอย่าง บางอย่าง
ก็
ก็เป็นเรียกว่าเป็น paint ลายแล้วกัน
เป็น paint ลายแล้วผมจ่ายเงินแค่นั้นแหละ
โอเค ส่วนแฮนด์เนี่ย
น้าดำครับน้าดำเหมือนเดิม
เป็นทรง RS ใช่ไหม
ใช่ครับน้าดำ
นี่ต้องบอกน้องๆไว้ก่อนเลยนะจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้มากเรื่องของอะไรสองจังหวะ
มันต้องใส่เป็นแฮนด์ทรงนี้ครับเพราะว่าแผงคอเราได้ย่นลงไปรถมันจะได้เตี้ยลงครับ
ครับ เพื่อให้ control รถได้ดีขึ้นที่ความเร็วสูง
ใช่ครับ เป็นทุกอย่างก็คือของน้าดำของน้าดำของน้าดำหมดเลย
ครับ
โครงหน้ากากนี้จะเป็นของเก่งของสองเขาเรื่องชื่อ
อ๋อ K2
ขึ้นใช่ครับขึ้นชื่อเรื่องโครงหน้ากาก
ครับ
ทำสวย
ตัว subframe ด้านหลังนี่มาดูนี่ก็จะเป็นของงานตัว DKT ตัวใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โช้คก็จะเป็น O-ring
O-ring หน้าหลัง มีโช้ค O-ring แล้วก็กันสะบัด
และการสะบัดด้านขวานี่นะฮะ
O-ring
ท่อนี่เป็นของใครครับผม
ของน้าแดงครับ
ไม่ใช่น้าแดงใส่สีนะ
ไม่ครับไม่ค
<laughs> น้าแดงบางทราย
รั บ แดงบางทรายครับเพราะว่าเครื่องลูกนี้มากับท่อใบนี้
DBS
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันช่างบอกว่าอย่าเปลี่ยนท่อนะถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะวิ่งไม่ได้
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยต้องป่าแล้วป่าอีกก็คือท่อน้าแดงนี่แหละใบนี้แหละ
ก็ เรียกว่าลงตัวในบล็อกเครื่องยนต์เขาแล้วเราก็จะไม่ไปปรับแต่งอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นี่มาดูในส่วนของล้อหลังเลย
ล้อหลังก็เป็นของเอสตองเหมือนเดิมครับ
S ตอง นี่ MT ขนาด 1.2 ขอบ 18 รัดเข้าด้วยกับยางบัตแทร็กนะฮะบิดโตนบัตแทร็กอันนี้ต้องบอกว่าตรงรุ่นของแท้
ที่อยากได้สีดำของเอสตองเนี่ยเพราะว่าหนึ่งทรง
ทรง
ของล้อ
ครับ
ทรงของล้อแล้วมันมาเป็นสีดำจะได้เข้ากับรถ
เข้ากับ ลายรถนี่
ครับคือผมชอบอะไรที่มันดุๆผมก็เลยแบบอยากให้มันสเปคนี้
ครับผมแล้วตัวดุมนี่ต้องบอกหน่อยว่าพิเศษนิดนึงขอเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะฮะอันนี้เป็นงานยังไงครับนะเม
เป็นงาน CNC มาทั้งลูกครับจะไม่มียางกันกระชาก
นะข้างนี้ก็คือไม่ได้ใช้ยางกันกระชากนะครับเป็น
ข้างในจะโล่งๆไปหน่อย
กัดทั้งตัว
ครับ
นี่
จริงๆแล้ว ดุมเบอร์นี้ไซส์นี้จะไม่มีผ้าเบรก
ครับ อ๋อ
พอดีผมกลับไปให้ที่ ตามคลองเตย DKT เขาอัดเหล็กเข้าไปใหม่เพื่อผมจะไม่ใช้ในการขี่ทริป
ดีเคเลย อ๋อ ครับก็จะต้องมีเบรก
จริงๆแล้วดุมนี้ ดุมใช่ครับ
ถ้าเราขี่ทริปมานะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับเพราะว่าดุมนี้เป็นดุมรถแข่งของพวกถังเดิมในกติกาจะไม่ต้องใส่เบรกได้ใช่แล้วก็ไม่มียางกระชากก็ได้
ไม่ต้องใส่เบรกก็ได้ ครับผม
ก็เลยผมก็เลยเอามาใส่
แล้วถามน้าเมย์หน่อย feeling แบบว่ารถทริปเนี่ยไม่ใส่ยางกันกระชากเป็นยังไง
ผมอยากสุดผมอยากโชว์ผมอยาก
ผมอยากสุด <laughs>
แบบว่าทำอะไรที่มันแตกต่างเขาที่เขาไม่ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใส่มีบางอย่างผมก็ทำตามเขาก็มีแต่ว่า
กับบางอย่างเราเลือกเอง
ดุมนี้ ใช่ครับ
ที่เราชอบ
ใช่ครับดุมมีเยอะมากที่บ้านแต่ผมอยากได้อะไรใหม่ๆดู
ครับ แล้วพอลองใส่ดูเป็นยังไงว่าถ้าเทียบกับแบบมียางกันกระชากอะ
เวลายกคันเร่งหรืออะไรอ่ะ
ครับ
มันจะหวือกว่า
กว่าแบบมีการยางกระชาก
มียางกระชากยางกระชากมันช่วยได้แต่อันนี้มันยกแล้วมันกระตุกเลยครับปึ๊กเพราะว่ามันไม่มีรอบ
ครับผม มันกระตุกเลย เรียกว่าเป็น engine brake
ใช่ใช่ครับ
และที่ขาดไม่ได้เนี่ยเห็นเราเรียกว่าเกียร์โยง
เกียร์โยงของครับ
หรือ footrest อันนี้ทำมาใหม่
เขาทำมาให้ผมใหม่ใช่แล้วมีระดับปรับ
หนาขึ้น
3ระดับครับ
ปรับได้3ระดับเลยเหรอครับ
ครับใช่
โอ้โห
ครับ
ได้ทั้งคนตัวเตี้ยตัวสูงหรือขาสั้นขายาว
ใช่ไป ใช่ครับอันนี้เกียร์โยงตัวนี้ไปใส่รถแข่งได้
ครับผมอ๋อนี่กัดไว้ได้สำหรับใช้รถแข่งได้ด้วย
เพราะว่า ใช่ครับเผื่อตัวขี่ชอบต่ำชอบสูงชอบอะไรอยู่ที่คนขี่เลยครับปรับได้เลย
ก็เรียกว่าไล่ระดับได้เลย
ใช่
เคยขี่ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมขี่เองใช่ไหมครับ ไม่น่าถึง200หรอกผมเพราะรถมันเป็นรถเบา
อ๋อ
มันไม่เหมือนบิ๊กไบค์
ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น ในส่วนของตัวขี่เขาเคยขี่ไว้อยู่ที่เท่าไหร่
อาร์มระยองขี่ที่ 11.0 ครับ
โอ้โหนี่ระยะทาง1,000 เมตร
ไม่
21.0
ใช่ครับที่คลอง14
อ๋อ
ได้แค่600มั้ย
600 ใช่ใช่
ใช่ วันนั้นมี
ถ้าที่14 จะได้600
ให้น้องขี่มีอยู่3คนมี หลังถนน class B แล้วก็ class A ลองดูว่าใครขี่แตกต่างครับสำหรับคนตัวขี่แตกต่างกันจริงสำหรับคลาส
ครับ
มีผล
แล้วก็เมื่อเราอยู่กับน้าเมย์เนี่ยน้องๆก็จะถามเยอะที่สุดก็คือเรื่องของทริป
วัน
ประจำปี น้ำไม่อาบ
ผมยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นพอเราบอกไปตอนนี้ประมาณอีก 4-5 เดือนเนาะ
ครับ
ถ้าผมบอกไปมันก็ยังจองห้องไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพอไปถึงเดือนตุลามันจะขึ้นหน้า high season
ครับ
ฤดูการเที่ยวท่องเที่ยวแล้วมันหนาวเขาก็จะปรับราคาห้องขึ้น
อ๋อ
มันเขาก็ยังไม่ให้จองอยู่ดี
ครับผม
ณวันนี้ก็ยังไม่ได้วันครับ
แต่ ยืนยันว่าจัดแน่นอนไหม
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอน
มีให้ทุกปีครับมีให้ทุกปี
ฉะนั้นต้องเตรียมอะไรบ้างครับสำหรับทริปน้ำไม่อาบบอกน้องๆไว้เลยอย่างแรกเงินต้องมี
เตรียมเงินเตรียมรถ เตรียมเงินเลยอย่างแรกเลยแล้วก็เตรียมรถ
รถ
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
เอกสารทุกอย่างที่ให้มันผิดน้อยหรือว่าไม่ผิดเลยก็ยิ่งดีเลยครับ
ถ้าไม่ผิดเลยยิ่งดี
ยิ่งดีเลยครับ
ยังไงเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหมวกกันน็อกมีเอกสารคู่มือรถ
ใช่ครับใช่ครับ
กระจกพอจ่ายค่าปรับได้ดีกว่านะพอเปรียบเทียบปรับได้
แต่ทุกคนไปเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาผิดอะไรและเขายอมรับผิดอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ขอแค่ให้ เจ้าของถนนหรือว่าคนถือกฎหมายอารมณ์อร่วยหรือว่า
สำหรับคนไปเที่ยวนะท่องเที่ยวกัน
คนไปเที่ยวขอ อนุญาตเที่ยวแค่2 วันนะครับ
ครับผม
ถึงรบกวนหน่อยก็ขอโทษไว้ก่อนครับ
ครับ ไงท้ายนี้ให้น้าเมย์ฝากถึง FC ของน้าเมลายแล้วก็ทริปน้ำไม่อาบเราหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามทริปน้ำไม่อาบ ไปด้วยกันเที่ยวด้วยกันครับแล้วก็ ฝากช่องไว้ด้วย
ครับ
รัชดา Channel แล้วก็เมลายรัชดาแฟนเพจแล้วก็ Facebook เมลายรัชดาครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามีแต่เหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะเข้ามา collab กับน้าเมย์เยอะมากเลย
ใช่ ก็พวกกันครับน้องนุ่งแล้วก็พี่อย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ๋อครับ
ไม่มีปัญหาครับ อยากรู้อยากอะไรปรึกษาถามได้ครับตอบได้ตอบไม่ได้ที่อันไหนที่เมียไม่รู้ก็จะไม่ตอบ
ครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นเรื่องราคาเราขออนุญาตไม่ตอบ
ไม่ตอบ
<laughs> inbox มาเลยกัน <laughs> เจมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆกันต่อวันนี้ต้องขอบคุณน้าเมย์มากครับผมสวัสดีคัรับ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับน้าเมย์และทริปน้ำไม่อาบพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาทำคำตอบให้อีกหนึ่ง EP
เดี๋ยวผมเข้าไปตอบที่คอมเมนต์
สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเพียงนี้ครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit.